ครับสวัสดีครับผมพบอิสุอุรพากบินบุรีกับเซลล์ตัวเนี่ยนะครับวันนี้มากินร้านดังกับปราจีนบุรีนะครับในตัวเมืองอำเภอที่เป็นตัวจังหวัดนะครับ วันนี้มาร้านที่เก้าเฮงนะครับเป็นร้านที่ signature ที่สำคัญ อยู่ริมถนนแยกไฟแดงวัดแก้วพิจิตรนะครับผม เป็นร้านที่เปิดมานานเนาะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าเจ้าของร้านว่า เปิดมานานยังแล้วก็มีอะไรที่ลูกค้าที่เข้ามากินนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลคุณเปิ้ลนะครับผมเราสอบถามว่าร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ประมาณ10 ปีค่ะ
10 ปีนะครับผม โอเคทีนี้มีคนมากินเยอะไหมเอ่ย
ก็มาเรื่อยๆอะค่ะ
มาเรื่อยๆใช่ไหมครับผม
จ้ะ
เห็นว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ขายประเภทต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูครับ
ก๋วยจั๊บ
ครับก๋วยจั๊บ
แล้วก็ข้าวขาหมูข้าวหมูทอด
ข้าวขาหมู ครับผม
มีหลายเมนู
เอาง่ายมีหลายเมนูเลยที่ให้เลือกกินเลือกสั่งได้นะครับผม
จ้ะ จ้ะ
เมนูไหนที่เป็นที่ลูกค้ามาร้านนี้ต้องสั่งเมนูโดยเฉพาะหรือว่าหลากหลายเลย
มันหลากหลายค่ะแต่ที่ก็คือข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บเป็น
คือเป็น signature สำคัญเลยที่ลูกค้าเข้ามาทานแล้วสั่งเป็นส่วนใหญ่
เมนู ใช่
ครับผมสมมติว่าถ้าลูกค้าเขาจะเข้ามาทานณร้านเก้าเฮงเนี่ยจะแนะนำเส้นทางยังไงครับผมว่าผมมาจากฝั่งกบินทร์บุรีหรือฝั่งนครนายกเนี่ย อธิบายเส้นทาง
ถ้า มาจากนครนายกก็เข้ามาในเมือง
เข้าในเมืองครับ
จากตรงสี่แยกโซเฟีย
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าวัดแจ้ง ร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
อ๋อ ครับผม
ถ้ามาจากโรงพยาบาล ลงสะพานมาตรงมาร้านจะอยู่ขวามือเหมือนกัน
ครับ
เป็นอาคารพาณิชย์ ค่ะ
อ๋อครับผม
ใกล้ใกล้โลตัสใกล้โรบินสัน
คือ
อยู่ตรงสี่แยก
location ที่สำคัญก็คือใกล้ๆกับบริเวณแถวนั้น
ใช่
โอเคก็คือเท่ากับว่าการมาที่ร้านพี่ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่
จ้ะ
โอเคครับผม
ปักหมุดมาก็เจอเลยค่ะ search หาคำว่าก้าวเหง
ปักหมุดก็คือ เขาเห็นอ๋อมันว่าปักหมุด location
ใช่ก็จะเจอร้านเลยอาสามารถโทรสั่งอาหารล่วงหน้าได้เบอร์ 0866151554จ้ะ ทาง LINE MAN foodpanda อะไรได้หมด
อ๋อมีไอ้ ที่รองรับเหมือน foodpanda อะไรไหมก็คืออยู่บ้านก็ได้กินละ
ใช่ Delivery ได้
ไม่ต้องมาที่ร้านเลยโอเค
ค่ะ ถ้าสั่งเยอะก็ถ้าบริเวณใกล้เคียงก็จะไปส่งให้
อ๋อ โอเคอย่างดีเลยสมมติว่าผมอาจจะย้ายบ้านใกล้ๆก็
ใช่
จะได้แบบอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่
โอเคขอบคุณนะครับผม
<laughs> โอเคจ้าขอบคุณค่ะ